กลับมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับ50 บาทครับถ้วยละ50 บาทครับอยู่อำเภอเชียงยืนครับนี่ครับ อำเภอเชียงยืนติดถนนใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศหน้าร้าน นี่ครับช่วงนี้ผมมีคนนิดหน่อยครับมาช่วง มาตรงเวลาแต่ช่วงเที่ยงคนหลายครับ พอเดฟมาจากทางขอนแก่นนะครับจะเข้าไปทางเส้นนี้ขึ้นไปกาฬสินธุ์ครับ นะครับ ทางเส้นนี้ก็ขึ้นไปนี่ก็เป็นขึ้นไปทางขอนแก่นครับนี่ ครับนี่อำเภอเชียงยืนครับนี่ แล้วพอเดฟขึ้นไปทางเส้นนี้ครับทางอำเภอยังตลาดกาฬสินธุ์ผมจะเลี้ยวเบิ่งเลยครับฝั่งซ้ายมือครับ ติดถนนครับเสียนป้ายครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับถ้วยละ50 บาทครับบรรยากาศหน้าร้านครับ เขาจะมาลองซื้อกินเบิ้งครับ ครับมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไงครับพูดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยพี่
เตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับผม
ไก่มะระบุฟเฟ่
รอบเดียวบุฟเฟ่รอบเดียวเมื่อก่อนเราให้ไม่อั้นมันไม่เหลือ <laughs>
โอ้ โอ้ อ๋อ <laughs> วันนี้อาจจะบรรยากาศแต่ว่ามากินช่วงนี้
เออวันนี้มาแล้วบ่ายแล้วชิวๆสบายสบายครับ
คือแบบ ว่ามาแบบส่วนตัวเลยครับแบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะแต่ต้องขออภัยนะครับอยู่อำเภอเชียงยืนครับใช่ไหมพี่
ครับผม
อำเภอเชียงยืนเขตจังหวัดมหาสารคามครับถ้าใครที่ผ่านมาอำเภอเชียงยืนที่เข้า มากาฬสินธุ์บ้านผมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
เส้นจะไปกาฬสินธุ์
ใช่
เส้นจะไปทางกาฬสินธุ์
ครับ ก๋วยเตี๋ยวมะระ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆแหละว่า
เป็นบุฟเฟ่ได้ครับ
ลูกค้าอยากทานอะไรเราก็ทำมีหลายอย่างทั้งข้าวมันไก่ทั้งกะเพราทั้ง
ครับผม ครับ ครับผมโอ้ นี่ครับ
ค่อยๆเพิ่มมา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นไก่มะระบุฟเฟ่ต์
ครับผม
ลูกค้าจะติดใจ
อ๋อ
เมื่อก่อนเปิดอยู่ตรงฝั่งนู้น
ครับผมเขาเหรอ
แล้วทีนี้
ครับ
เขาจะใช้สถานที่ทำ คลินิกรักษาสัตว์ก็เลยได้ย้ายมาตรงนี้
โอ้ช่องสามคนเด่นนี่ป๋าจะได้ออกช่องสามแล้วนี่
ครับ
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เออ
ข้าวมันไก่
ครับผม
ครับครับโอ้โห มาดูนะครับพี่ไก่นะครับพี่
นี่ครับตีนไก่
ไก่ครับคนนี้พี่เขาดูครับ
ช่วงนี้เราตีนใหญ่เราก็จะให้2ตีนนะครับผม
ครับผมครับครับครับ
เพราะตีนมันใหญ่แล้วปก้ติเราก็จะให้
ครับโอ ครับครับผมโอ้โห
เยอะหน่อยแต่ช่วงนี้
อันนี้ครับยังไงครับพี่นี่อันนี้เขาเรียกยังครับเนี่ย
เมื่อก่อน อันนี้คือกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวโอ้เขาสิ
ครับผม
อ๋อ
ให้เยอะ
อ๋อครับครับครับ
เมื่อก่อน
ครับผมครับ
นี่เป็นน้
ครับ
น้ำซุป
ำซุปค่ะ
นี่ ครับโอ้
เหลือแค่นี้แล้วครับ แล้วเครื่องเผาก็อยู่ตรงนู้น
โอ้ โอ้
จะมีน้อยวันเนี้ย
ครับบานนี้นี่คือเป็นแมวแบบเขาเรียก
ของได้ไม่ครบ
ตัก
ว่ายิบได้
เย็บได้ค่ะ
หยิบได้เต็มที่
โอ้นี่
หยิบได้
บุฟเฟ่ต์
เปิดได้เบิ่งแนวดียังไง
เต็มที่แต่ตักได้รอบเดียวค่ะ
ตักได้รอบเดียวครับโอ้ตักได้รอบเดียวนี่ข้อไก่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อไก่ต้มมาแล้วครับ
จ้ะอันนี้เลือดไก่ก็ต้มมาแล้วค่ะ
อันนี้เลื อดไก่ต้มมาแล้ว
จ้ะ
นี่นะครับเข้ามาก๋วยเตี๋ยวมาลาบุฟเฟ่
อันนี้ไก่อบฉีกค่ะ
ไก่เนี่ยไก่ล้วนโอ้ครับผม
ค่ะ ค่ะเนื้อไก่ล้วนค่ะ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆนะครับขอหยิบแจ้งหน่อยแหละไม่ได้หลายดอก <laughs> ครับผม
ค่ะ อยากกินเลยค่ะ
โอ้ย
เครื่องปรุงนะคะผักอยู่ในกล่องโฟมนะคะ
ปวดเร็ว ครับผม โอ้แน่นอนเลย ยี่นี่ขายดีป่ะป้า
ก็ขายได้อยู่ค่ะ
อืม ได้อยู่
ตักเลยเยอะ
ว่าเมื่อไหร่ครับ
คนยานกินมาเมิด
ๆให้
บ่ยันกินเพื่อนซื้อดอก
สมกับเป็นบุฟเฟ่ต์หน่อย
ครับ
<laughs>
เขาบอกว่าตักหลายๆแต่ว่าโอ้ยผมก็ตักกินพออิ่มแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้วสนุกครับ ครับผม นี่แหละครับโอ้ยผู้ใดอยากก็มาครับนี่ติดค่อนทางนะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้าร้านนี่เบิ่งครับนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวแบบเนี่ยตุ๋นก๋วยเตี๋ยวแบบนั่นครับ มันเป็นข้าวมันไก่กับมีขายเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ข้าวมันไก่นี่ครับตามป้ายครับก๋วยเตี๋ยวมะระ
ข้าวมันไก่
บุฟเฟ่ครับ
เนื้อตุ๋น
ตักได้รอบเดียวครับ
เตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ครับ นี่
หมูตุ๋นค่ะ
กัน50 บาทนะครับราคา50 บาทนะครับเอ้านี่ขายแนวอื่นพร้อมดิป้าขายหอดกะเพราน้ำพร้อมบ่
แม่นค่ะ
กะเพราโอ้เฉพาะกะเพรามันอาหารตามสั่งทั่วเป็นบ่เฉพาะ
ผัดกะเพราแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก็มีโอ้ นี่ครับเมนูเพิ่นครับ โอ้ คือไก่ถึงนั้นนะครับ
มีถั่ว
ครับ
มีน้ำพริกมีน้ำส้มพริกไทย น้ำปลา
พริกไทยป่น
จ้าพริกไทยป่นมีพริกเผาค่ะ
โอ้ย พริกเผาเนี่ยมันธรรมดาได้เป็นจะเผ็ดด้วยท่านผู้ชมครับระวังเลย
ไม่เผ็ดค่ะนี่ผักนะคะ
<laughs> สำหรับคนมักเผ็ดเนี่ยจัดจ้านเลยแน่นอนนะ ก็ต้องพูดถึงเลย
น้ำพี่กรณ์นะ นี่นะคะผักขายผักในนี้
ครับ ครับ ช่วงนี้พักนะครับเนี่ย
ค่ะ
ผักกลางนี้เลย
ถั่ว เขาไข่มาถ่ายสิค่ะ
อันนี้ครับ
ถ่ายออกผักให้นั่นลง
YouTube เลยครับผม
นี่
แมนเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตครับ ต้องส่อง YouTube อย่างเดียว ครับ ก็เฮ็ดช่อง YouTube มา4 ปีแล้วครับป้า ครับผม เฮ็ดช่อง YouTube มา4 ปีแล้วคนติดตาม15,000กว่าคน
จ้าจ้า
เดี๋ยวนี้ คนต่างจังหวัดเขาเบิ่งหลายเด้ คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศก็เบิ่งเขาไปได้ผัวอยู่ต่างประเทศเนาะ ประเทศคนไทยเฮานี่แหละแต่ว่าไปได้ผัวอยู่เป็นคนฝรั่ง
จ้าจ้า
ครับ
เอากิน มีช้อน
นี่ครับ ช้อน ได้ครับ
มี
เบิ่งนะครับ ต้องชิมลองชิมน้ำซุปเรื่องสิฮู้เลยว่ามันแซ่บส่ำใด <laughs> รู้จักว่าแต่ละร้านนี่ร้านใดแซ่บกันนะ
น้ำเอาบ่
ส่วนมาก
น้ำพอบ่จ้า
ผมตะเวนไทยแถวบ้านแถวบ้านเจ้าของข้างกาฬสินธุ์ โอ้แซ่บอยู่เลยรสชาติใช้ได้เลยครับ แน่นอนดีว่ะ แซ่บดีป่ะยอมรับขนาดเลย ครับเอาตักผักครับผม นี่ผักครับ ใส่ถาด ผักแบบเด ครับ เจ้า ตักใส่ถาดเลยครับผักมีถาดมีหยังให้พร้อมครับ เขาก็ตักใส่ครับ นะครับ เตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับ อ๋อตรงตีนไก่ ก็คำแรกหอมเลยครับ หอมเครื่อง หอมน้ำซุป มันหยำตีนไก่กันว่ามันจะอ่อนมา อ่อน ถึงกระดูกข้างในเลย ตีนไก่อ่อนดีครับ ร้านนี้ บ่าย4 โมงแลงก็หมดเลยครับ มาน้ำมันในมื้อเช้าของมา10 โมงเช้านี่ไป 10 โมงเช้า 11 นาฬิกาเที่ยงตรงคนสิหลาย เตี๋ยวร้านนี้น้ำซุปจะออกรสหวานๆจักหน่อยครับ ครับ ผู้ใดมาลองกินมึงหัวแซ่บไปดิ ถึงน้ำซุปจะออกรสหวานๆหน่อยแต่ รสชาตินี่ก็ใส่ได้เลย ข้อไก่อ่อนง่ายค่ะครับ ยำง่าย พริกพ่อค้าตำเอง ปั้นเอง <coughs> แห้งเผ็ดด้วยครับ แห้งเผ็ดก็ซื้อตลาดอีก ส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะปั้นเอาเอง เป็น สูตรของทางร้านเขาจะ เกลี้ยงเลย